นกกระทาหมุนนะครับ สูตรเด็ด นกกระทาหัน หน้าองค์พระนครปฐมนะ โอ้โห 5 ตัว 200 อันนี้ตัว 40 3 ตัว 100 ตัว 35 นะครับ เนี่ยกำลังหันเลยนะฮะ โอ้โห น่ากินมาก นี่ครับ โอ้โห แถวละกี่ตัวไม่รู้เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 20 ตัว แถวละกี่ตัว ประมาณ 10 กว่านะ ไม่ถึง 20 นะ ก็จะใช้ถ่านนะครับ อยู่งานองค์พระนครปฐมนะ นี่ครับ ราคาก็ติดไว้ชัดเจนเลยตรงนี้ เป็นนกกระทาเลี้ยงนะ นี่ครับ ใส่โรยงา โอ้โห ดูน่ากินมาก อ๋องานี่เขาจะโรยทีหลังนะ เวลาย่างใกล้ๆจะสุกเราก็จะ เอางาโรยไปนะครับ ชื่อร้านณัฐพลนะ นกกระทานะ นี่ครับ หมุนไปหมุนมาโดยใช้มอเตอร์นะ ผมว่ามันน่าจะสุกทั่วถึงนะ เนี่ย ถ่านก็ร้อนๆนะครับ ขาดไปแถวหนึ่งนะ <laughs> ขาดไปแถวหนึ่งเนี่ยปกติ4 แถว พอดีมีสี่ไม้นะฮะ อันนี้หมดแล้วหมดเลยเนี่ย อ๋อ ขายทั้งคืน ขายทั้งคืนเลยนะ โอ้โห อยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเอาแล้ว นี่ก็ได้ประตูข้างใช่ไหม ประตูข้าง ประตูหน้าองค์พระนครปฐมนะ ผมเห็นมีอยู่เจ้าเดียวเองนะสำหรับไอ้นกกระทาหันนะครับโรยงานะ ไอ้ตัวใหญ่นั่นก็แพงหน่อยมันจะมีแบบนี้ราคาแบบนี้นะโล50 40 สามตัว 100ตามขนาด ตามขนาดเลย แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมเวลานั้นน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ นี่ครับ สามารถเอาไปกินกับแกล้มได้นะ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ภาพสวยงามมาก สวัสดีครับ